World Today ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นข่าวสำคัญจากต่างประเทศมาฝากกัน ตั้งแต่ความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นสหรัฐ การเมืองญี่ปุ่นที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ไปจนถึงสงครามชิปในเอเชีย ไปติดตามกันเลยครับ ดาวโจนส์ทะลุ 50,000 จุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์ ดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันนี้ 9 กุมภาพันธ์ หลังจากปิดตลาดพุ่งขึ้น 1,206.95 จุด และทะลุระดับ 50,000 จุดเป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตอนนี้ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์อยู่ที่ระดับ 50,315 จุด เพิ่มขึ้น 110 จุด หรือประมาณ 0.22%นักลงทุนกำลังจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่จะเปิดเผยในวันพุธนี้ โดยนักวิเคราะห์คาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 68,000 ตำแหน่งในเดือนมกราคม หลังจากเพิ่มขึ้น 50,000 ตำแหน่งในเดือนธันวาคม ส่วนอัตราว่างงานคาดว่าจะทรงตัวที่ระดับ 4.4%พรรคเสรีประชาธิปไตยญี่ปุ่นชนะเลือกตั้งถล่มทลาย ข้ามมาที่ญี่ปุ่น พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP ซึ่งเป็นพรรครัฐบาล ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พรรค LDP สามารถผ่านเกณฑ์การได้ที่นั่ง 2 ใน 3 หรือ 310 ที่นั่งจากทั้งหมด 465 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร กลายเป็นพรรคแรกที่ทำสำเร็จในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นยุคหลังสงคราม ชัยชนะครั้งนี้ทำให้นายกรัฐมนตรี ซานาเอะ ทาคาอิจิ มีอำนาจเต็มที่ในการผลักดันนโยบายแนวอนุรักษ์นิยม รวมถึงนโยบายการคลังเชิงรุก และการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ พรรคยังสามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญ และผ่านร่างกฎหมายต่างๆ ได้ แม้ว่าวุฒิสภาจะยังไม่เห็นด้วยก็ตาม เงินเยนอ่อนค่าหลังนายกประกาศใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ชัยชนะครั้งนี้ก็มีผลข้างเคียง สกุลเงินเยนอ่อนค่าลง 0.3%มาอยู่ที่ระดับ 157.62 เยนต่อดอลลาร์ในตลาดเอเชียช่วงเช้าวันนี้ นายกรัฐมนตรีทาคาอิจิ ให้คำมั่นว่าจะเดินหน้านโยบายการคลังที่มีความรับผิดชอบ แต่เป็นนโยบายเชิงรุก ซึ่งทำให้นักลงทุนเริ่มกังวลว่า ภาระหนี้สินของญี่ปุ่นอาจพุ่งสูงขึ้น และส่งผลให้สถานะการคลังของประเทศเผชิญภาวะถดถอย ซัมซุงเริ่มผลิตชิป HBM4 ส่งให้ NVIDIA ข่าวใหญ่จากวงการเทคโนโลยี Samsung Electronics บริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกจากเกาหลีใต้ จะเริ่มผลิตชิปหน่วยความจำแบนด์วิดต์สูง HBM4 แบบผลิตจำนวนมากภายในเดือนนี้ แหล่งข่าวเปิดเผยว่า ซัมซุงวางแผนจัดส่งชิป HBM4 หลังวันหยุดเทศกาลปีใหม่เกาหลี ที่ตรงกับวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ เพื่อนำไปใช้กับชิปของ NVIDIA ผู้ผลิตชิปรายใหญ่จากสหรัฐอเมริกา NVIDIA มีแผนนำชิปหน่วยความจำ HBM4 ไปใช้กับชิปประมวลผล AI รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Vera Rubin โดย Samsung ได้รับการรับรองคุณภาพจาก NVIDIA และได้รับคำสั่งซื้อแล้ว ยอดขายหนังสือญี่ปุ่นร่วงต่ำกว่า 1 ล้านล้านเยนครั้งแรกในรอบ 50 ปี กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้ง ยอดขายหนังสือและนิตยสารแบบรูปเล่มปรับตัวลดลง 4.1%จากปีก่อนหน้า มาอยู่ที่ 9.647 แสนล้านเยนในปี 2568 ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี ที่ร่วงลงต่ำกว่า 1 ล้านล้านเยน แม้จะรวมกับยอดขายในรูปแบบดิจิทัล ยอดขายโดยรวมก็ยังลดลงเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน โดยปรับตัวลง 1.6%แตะที่ระดับ 1.55 ล้านเยน ธนาคารกลางจีนซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 15 ธนาคารกลางจีนเดินหน้าซื้อทองคำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 15 ซึ่งยืนยันความต้องการทองคำจากภาครัฐที่ยังแข็งแกร่ง แม้ราคาทองคำจะเผชิญแรงเทขายอย่างหนักในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา ธนาคารกลางจีนเปิดเผยว่าปริมาณทองคำสำรองเพิ่มขึ้น 40,000 ทรอยออนซ์ในเดือนที่ผ่านมา โดยการเข้าซื้อรอบล่าสุดเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 CEO NVIDIA ยืนยันการลงทุน AI เป็นสิ่งจำเป็นและเหมาะสม คาดใช้เวลาพัฒนาอีก 7-8 ปี ปิดท้ายด้วยข่าวจาก NVIDIA เจนเซ่นหวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ระบุว่าการทุ่มงบลงทุนจำนวนมากในเทคโนโลยี AI เป็นสิ่งจำเป็นและเหมาะสม เพราะอุตสาหกรรมกำลังอยู่ในช่วงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบหลายชั่วอายุคน หวงให้สัมภาษณ์กับ CNEC ว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ยังต้องใช้เวลาอีกประมาณ 7-8 ปี พร้อมมองว่า AI จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรากฐานของกระบวนการประมวลผลในทุกมิติอย่างสิ้นเชิง มุมมองดังกล่าวช่วยหนุนให้ราคาหุ้น NVIDIA ปิดตลาดปรับตัวขึ้น 7.9%ซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นรายวันที่แข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน 2568 นี่คือประเด็นข่าวต่างประเทศสำคัญประจำวันนี้ ติดตามข่าวสารอัปเดตกับเราได้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ